สวัสดีครับผมนาย
ไม่เล่น
varakorn pongcala
เล่นเล่น
จากอมตะทีมนะครับชลบุรี วันนี้จะมาแนะนำยาสามัญประจำบ้านและยาทำแผลนะครับ จะมีพาราเซตามอลนะครับ ยาฆ่าเชื้อและยาแก้ปวดนะครับ ตรงนี้เป็นผงคาร์บอนนะครับ อันนี้เป็นเกลือแร่นะครับผม อันนี้เป็นสำลีชุบแอลกอฮอล์นะครับ แล้วก็ น้ำเกลือนะครับละน้ำเกลือนะครับ แล้วก็ชุบทำอ่าชุบทำแผลนะครับ ยาทำแผลมีเบตาดีนกับแอลกอฮอล์แอลกอฮอล์นะครับ อันนี้เป็นชุดทำแผลฆ่าเชื้อนะครับ อันนี้เป็นยาหยอดตานะครับ อันนี้เป็นผ้าก๊อซพันแผลนะครับ อันนี้เป็นอ่าพลาสเตอร์นะครับ อันนี้เป็นเทปปิดผ้าก๊อซนะครับ อันนี้เป็นผ้ายืดนะครับ อันนี้เป็นอ่าขี้ผึ้งนะครับ แก้ปวด อันนี้เป็นกล่องใส่ยานะครับ ครับขอบคุณครับ